สวัสดีครับผมโจ๊กครับเกียรติยศเกียรติสูงส่งเราเจอกันอีกแล้วนะครับในรายการ Sing Idol รายการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเคยเข้าห้องสมุดอย่างแน่นอนบางคนอาจจะเคยเข้าตอนสมัยเรียนบ้างแหละหรือว่าบางคนอาจจะเข้าไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมตอนที่ทำงานแล้วก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ห้องสมุดทุกๆที่เนี่ยนะครับก็จะเสียงดังไม่ได้ถ้าเราเสียงดังนิดนึงก็จะมีคนเดินมาบอกว่า เสียงเบาๆเงียบๆหน่อยนะคะต้องเสียงเงียบนะคะในห้องสมุด แต่ว่าห้องสมุดที่ผมจะพามาในวันนี้เนี่ยนะครับไม่เงียบครับ และเป็นห้องสมุดที่ไม่มีหนังสือเลยครับซึ่งวันนี้ครับผมจะพามาพบกับไอดอลของเราในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นบรรลักษ์ของห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติครับนั่นก็คือพี่พัฒน์พัชรพรไตรอังกูลนั่นเองครับเดี๋ยวตามขึ้นไปหาพี่พัฒน์ด้านบนเลยครับในห้องสมุดที่ไม่เงียบครับตามมาครับ ห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติเปิดบริการให้คนตาบอดมานานกว่า 33 ปีแล้วเป็นห้องสมุดที่ไม่มีหนังสือเลยสักเล่มครับเพราะหนังสือนั้นจะถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นแผ่นซีดีหนังสือเสียงที่มีอักษรเบลกำกับอยู่ห้องสมุดแห่งนี้มีบริการฟังหนังสือเสียงอ่านหนังสือโดยอาสาสมัครและบริการหนังสือเสียงที่ส่งทางไปรษณีย์ซึ่งงานทั้งหมดนี้ทำงานโดยบรรณารักษ์คนเก่งก็คือคุณพัชรพรไตรอังกูลซึ่งทำงานในห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติมานานกว่า 5 ปีแล้วครับ พี่พัฒน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโจ๊กจากรายการเสียงไอดอลครับผม
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับผม รบกวนหน่อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยด้วยครับพี่มาเป็นไอดอลของรายการเรา
ค่ะค่ะ
ฮะในฐานะเป็นบรรลักษ์ของห้องสมุดคนตาบอด
ค่ะค่ะ
ครับผมอย่างพี่ท่านนี้นี่คือมาเป็นผู้ใช้บริการใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับพี่ครับ
อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวพี่มาทำอะไรฮะ
ไปดูพวกหนังสือเข้าใหม่อ่ะ
หนังสือเข้าใหม่
ค่ะก็คือน้องเขาก็จะมาดูหนังสือว่าหนังสือสัปดาห์นี้มีหนังสือใหม่ๆที่เข้ามาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพี่ก็จะแนะนำบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าเขาก็ไปดูเองก็ได้เหรอฮะ
คือพี่จะแนะนำก่อนนะคะว่ามีหนังสือเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เขาก็จะเข้าไปดูเอง
อ๋อ อ๋อโอเคมันอยู่ตรงไหนล่ะฮะ
ค่ะอยู่ด้านในเนี่ยค่ะค่ะ
ครับฝากพี่พัฒน์นำหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นส่วนของห้องสมุด
อ่า
ค่ะ แต่ละลิ้นชักเนี่ยก็จะมีหนังสือเสียงค่ะซึ่งจะแบ่งตามเป็นประเภทของหนังสือนะคะเช่นนวนิยายไทยนวนิยายแปลค่ะเรื่องสั้นนะคะแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกความรู้ทั่วๆไป
อ่าฮะ ครับ อืม อ่าฮะ
ค่ะพวกปรัชญาพวกศาสนา
ครับ
ค่ะส่วนซีกทางนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กฎหมาย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคือ อย่างที่เมื่อกี้พี่พัดบอกว่าก็จะแนะนำก่อนใช่ไหมสำหรับใครที่เข้ามาใช้บริการพี่ก็จะแนะนำก่อนเอ้ยวันนี้มีหนังสืออะไรใหม่มาบ้างเรื่องไหนน่าสนใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาดูเองด้วยแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นอันไหน
ค่ะ เขาก็จะมาเลือกตอนแรกเลยเขาก็จะมาอ่านเบลนี่ก่อนเบลตรงหน้าลิ้นชักก่อน
อ๋อคือเขาก็จะจับอย่างนี้เขาก็จะเข้าใจว่ามันคือ
ใช่ค่ะใช่หนังสือนวนิยายไทยค่ะเพราะว่าพี่จะติดเอาไว้ทุกล็อกเลยอะค่ะว่าเป็นหนังสือประเภทไหน
หนังสืออะไรอ่า อ่าฮะ
ค่ะแล้วเขาก็จะมาเปิดค่ะเปิดลิ้นชักออกนะคะแล้วก็ข้างในลิ้นชักเนี่ยมันก็จะมีเป็นซีดีซึ่งซีดี
อ๋อ
แต่ละเรื่องเนี้ยเราก็จะมีอักษรเบรลติดอยู่ตรงหน้า
ก็จะมีอักษรเบรลติดอยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะคือถ้าเขาค่อยๆจับจับจับทีละนิดทีละนิดเขาก็จะรู้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ว่าคือหนังสือเรื่องอะไร
ค่ะค่ะ
ครับประมาณนั้น
มันจะมีอย่างบางคนซึ่งเขาอ่านเบรลไม่ได้ พี่ก็ต้องเป็นคนอ่านให้เขาฟัง
อ๋อ
ว่านี่เรื่องนี้นะไอยคุปต์มนตราแห่งรักอะไรเงี้ยคือก็ต้องไล่อ่าน
อ๋อ อ๋อก็คือจะมีทั้งสองประเภทคือประเภทที่อ่านหนังสือเบรลได้ด้วยแล้วก็ประเภทที่อ่านไม่ได้
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ต้องคอยแนะนำ
ค่ะ
อ๋อก็จะมีอย่างนั้นแล้วพวก เรียกว่าเป็นหนังสือได้ไหมครับอย่างนี้
หนังสือเสียง
หนังสือเสียงและหนังสือเสียงพวกนี้เนี่ยเสียงเนี่ยมาจากไหนแล้วฮะหนังสือเสียงพวกนี้
ค่ะ ก็มาจากอาสาสมัครนะคะที่เข้ามาอ่านหนังสือค่ะ
อ่าฮะ อ๋อก็จะมีอาสาสมัครสมัครเข้ามาเองบ้าง หรือจะเป็นพวกศิลปินดาราที่บางทีก็มาร่วมกิจกรรมกับที่นี่บ้างก็อาจจะมีอย่างนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวหนังสือเบลอย่างนี้เราต้องทำขึ้นมายังไงอะครับพี่
หนังสือเบรลเนี่ยก็จะมีน้องซึ่งเป็นน้องตาบอดอะเขาจะช่วยเขียน
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เหมือนมันต้องเป็นใช้อะไรเครื่องเหรอฮะ
เนี่ยค่ะมันจะมีเนี่ยค่ะตัวอย่าง
อ๋อคือมีวิธีเขียนของมันเหรอฮะ
ลองดูตัวอย่าง ค่ะค่ะ
ได้ไหมฮะดูตัวอย่างได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะนี่ค่ะจะเป็นตัว
อ๋อ
อันนี้ค่ะจะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์เนี่ยอันนี้ค่ะเป็นสติกเกอร์สำหรับเขียน
อ๋อคือพวกนี้นี่ทำมือหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็จะสอดเข้าไปลักษณะแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยสอดลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็นี่จะเป็นปากกาเขาเรียกว่า
อ๋อ
ดินสอ ดินสอสำหรับเขียนอันนี้นะคะแล้วก็เนี่ยกดลงไปคือเขา
คือ อ๋อ
น้องที่จะมาเขียนเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้เรื่องอักษรเบรลด้วยอะค่ะ
คือ
ค่ะ
จะเป็นคนที่ตาบอดหรือว่าคนที่ตาดีปกติอะครับ
คนตาบอดค่ะ
อ๋อเพราะว่าจะรู้เรื่องภาษาพวกนี้อยู่แล้วเขาก็จะมาช่วยพี่ก็จะบอกเขาว่า
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่
หนังสือเล่มนี้หนังสือเสียงเล่มนี้มีชื่อว่าอย่างนี้เขาก็จะมาปั๊บปั๊บเขียนไป
ค่ะค่ะเขาก็จะเขียนไปตามนั้นค่ะ
อ๋อโอเค ได้ครับแล้ว
หลังจากนั้นมันก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยค่ะเป็นนี้อันนี้คือที่เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อ
อันนี้ค่ะแล้วก็ พี่ก็เอามา
นี่ติดข้างบน
แยกตามลิ้นชัก
อ๋อครับผมโอเคเข้าใจภาพประมาณหนึ่งแล้วว่ามีอะไรยังไงอยู่ที่ห้องสมุดเสียงแห่งนี้บ้างงั้นเดี๋ยวผมขอมาคุยเรื่องเกี่ยวกับพี่พัฒน์ว่าเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ
หาที่นั่งคุยนั่งตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเชิญพี่พัฒน์ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เท่ากับว่าพี่พัฒน์นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่แบบเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปถามตั้งแต่ตอนสมัยเรียนของพี่พัฒน์เลยแล้วกันนะครับว่าเรียนอะไรมาทำไมถึงอยู่ดีๆมาสนใจการเป็นบรรณารักษ์และแถมยังเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุดคนตาบอดด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มแรกก็เรียนจริงๆแล้วว่าตัวเองจบทางด้านบัญชี
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็ไปทำงานเอกชนไปทำงานด้านบัญชีเนี่ยแหละค่ะทำบัญชีธุรการค่ะแล้วก็ช่วงที่ทำอยู่ก็
อืม
รู้สึกว่ามันไม่ใช่งานถนัดงานที่เรารักอะค่ะก็เลยตอนนั้นก็เลยมาลงเรียนบรรณารักษ์
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเราอยากทำบรรณารักษ์อะครับตอนนั้น
ที่ คือจริงๆแล้วอาชีพบรรณารักษ์เนี่ยเป็นอาชีพที่คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือสมัยคือตอนเป็นนักเรียนน่ะค่ะก็จะชอบไปอ่านหนังสือในห้องสมุดอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วก็เจอบรรณารักษ์แล้วก็เห็นเขาอ่านหนังสือก็ยังคิดอยู่ว่าดีเนาะเป็นบรรณารักษ์ก็ดีเนาะได้อ่านหนังสือทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า อืม
ก็คือมีความคิดอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบอ่านหนังสือด้วยอะค่ะคิดว่า ตรงนี้น่าจะเหมาะสำหรับเราแล้วก็แต่ว่าทีนี้ว่าเป็นคนจีนนะคะแล้วก็ทางที่บ้านก็อยากจะให้เรียนทางสายอาชีพ
อืม
ฉะนั้นก็เลยไปเรียน ทางด้านบัญชีเพื่อจบออกมาแล้วจะได้
อ่า ทำงานได้เลย
ทำงานได้เลยอะค่ะค่ะแต่ว่าพอไปทำอยู่พักหนึ่งก็รู้สึกว่า มัน
ไม่สนุกไม่ใช่ไม่ชอบ
ไม่ ใช่ๆก็เลยไปลงก็เลยออกจากงานนะคะตอนนั้นก็เลยไปเรียนค่ะเรียนทางด้านบรรณารักษ์
แล้วพอเรียนบรรณารักษ์จบแล้วและอีกนานไหมครับกว่าจะได้มาทำงานที่นี่
ค่ะ นั้น ก็ทำที่นั่นประมาณสัก5 ปี
ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็เราก็สนใจอยากจะมาอ่านหนังสือที่นี่พี่ก็มาสมัครเป็นอาสาสมัครที่นี่ค่ะช่วงวันสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็มาเป็นอาสาอ่านหนังสือที่นี่อะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ หลังจากได้มาอ่านได้มาเข้ามาสัมผัสที่นี่ ก็รู้สึกว่าเราอยากจะเข้ามาทำงานที่นี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่มาเป็นอาสาสมัครอะค่ะก็ได้คุยกับน้องตาบอดอะค่ะก็เลยถามเขาว่า
อืม
หนังสือเขาชอบฟังหนังสือประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยคือเขาว่าอยากจะฟังแต่จริงๆแล้วว่าโอกาสที่เขาจะได้ฟังอะมัน มันไม่เหมือนกับคนตาดีไง
อืม
อย่างเงี้ยบางทีหนังสือเล่มที่เขาต้องการอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรอ
อืมถ้ายังไม่มีอาสามาอ่าน
ให้คนมาอ่าน
ก็เท่ากับว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังเราก็ยังไม่ได้อ่านด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่ก็คือเขาจะต้องรอจนกว่ามีอาสามาอ่านให้เขาฟังซึ่งบางทีเรื่องนั้นก็
เก่าไปแล้ว
คือใช่เก่าไปแล้วอย่างเงี้ยก็เลยก็ได้ฟังได้รู้ได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุยกับเขาก็รู้สึกว่าเออ เราก็อยากจะทำให้อยากจะมาทำงานตรงนี้มันคือก็เป็นมันก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่เราอยากให้เราเข้ามาตรงนี้
อืม โอเคได้ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเบรกหน้าว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับคนตาบอดที่เขาบอกว่าเฮ้ยอยากจะ
ค่ะค่ะค่ะ
ได้อ่านหนังสือได้ฟังหนังสือแบบ ทันสมัยแบบคนอื่นบ้าง พี่เลยมีความคิดที่อยากจะมาทำตรงนี้
ค่ะ
แล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามกันได้ในสิงห์ไอดอลกับพี่พัฒน์นะครับบรรณรักษ์ห้องสมุดคนตาบอดครับ
สนับสนุนโดย สิงห์